ศาสนาเนี่ยมีความจำเป็นไหม ไม่มีความเชื่อเรื่องศาสนาผิดไหม เราต้องเข้าใจก่อนว่าศาสนาคืออะไร ศาสนาแปลว่าคำสอน ศาสนาอิสลามคำสอนของนบีมูฮัมมัดหรือคำสอนของพระเจ้า ศาสนาคริสต์ก็คือศาสนาของพระเยซูคริสต์หรือศาสนาคำสอนของพระเจ้า ศาสนาพุทธคือคำสอนของพุทธะ คือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ดังนั้นศาสนาแปลว่าคำสอน ศาสนี ศาสนัง คือคำเทศสอนเนี่ยคือความหมายของคำว่าศาสนา ศาสนาพุทธศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามก็คือศาสนาของศาสดาแต่ละบุคคล ทีนี้ เราจะใช้ชีวิตในการใช้ชีวิตของเรา ถ้าเราไม่มีคำสอน ของใครเลย เราสอนตัวเองได้ไหมคำตอบ สอนได้ไหม ถ้าเราบอกว่าเราสอนตัวเองได้คำถามคือ เราจะรู้อะไร เราจะรู้ได้ยังไงว่าอันนี้เรียกว่าความดี อันนี้เรียกว่าความชั่ว เราจะรู้ได้ไงว่าอันนี้เรียกว่าบุญ อันนี้เรียกว่าบาป อันนี้เรียกว่าถูกต้อง อันนี้เรียกว่ากุศล อันนี้เรียกว่าอกุศล เราจะรู้ได้จากอะไรเป็นเกณฑ์ เราไม่ใช่สัพพัญญู ไม่สามารถรู้ทุกอย่างได้เองทั่วแดนโลกธาตุ ศาสดาเนี่ยสามารถระลึกถึงคำสอนของตัวเองได้ เป็นผู้ที่อยู่เหนือกว่าทุกคน เพราะสามารถรู้หลักคำสอนตามหลักสัจจะความจริงของโลกนี้เขาเข้าไปเห็นในหลักสัจจะความจริงนั้นมา จึงเอาหลักสัจจะความจริงนั้นมาถ่ายทอดบอกสอนแก่พวกเรา ดังนั้นคำถามที่เราถามกับอาจารย์ว่าไม่มีศาสนาได้ไหม ถ้าไม่มีคำสอนแล้วจะใช้ชีวิตยังไง คำสอนมันมาจากใครก็ได้ และคำสอนเหล่านั้นโดยมากมันจะมาจากศาสนา เป็นคนดีสมมุติเราจะสอนหนังสือเด็กนักเรียน เราต้องมีคุณธรรมอะไรเป็นเกณฑ์ เพื่อให้เราไม่เบียดเบียนเดือดร้อนแก่ตนเองและผู้อื่นคือลูกศิษย์ของเรา ตอบได้ไหม เริ่มตอบไม่ได้แล้ว เพราะอะไรเราไม่มีความรู้ แต่พุทธเจ้าเนี่ยทรงเมตตาบอกสอนในหลักเกณฑ์หลักการของคุณธรรมในการบอกสอนต่อตนเองและผู้อื่นไว้ ในการที่จะสอนบุคคลใดบุคคลหนึ่งเนี่ยให้มีความเข้าใจอย่างดีเยี่ยม เรียกว่าอะไร พรหมวิหารสี่นี่เห็นไหมบัญญัติแล้วบัญญัติขึ้นมาแบบนี้เรียกว่าคำสอน พรหมวิหารสี่มีอะไรบ้าง เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา เมตตาคืออะไร ปรารถนาดีกับลูกศิษย์ของตนเอง ปรารถนาดีกับนักเรียนของตน ปรารถนาดีกับเขาเสมอ เมื่อวานมีลูกศิษย์คนหนึ่งเมื่อวันก่อนอาจารย์ไปบรรยายที่บอกว่าบรรยายครูอาจารย์มา แล้วมีครูอาจารย์คนหนึ่งถามอาจารย์ว่า คือเป็นครูเนี่ยผิดไหม ที่เวลาเด็กนักเรียนเนี่ยไม่ยอมมาแก้รมส แล้วเราก็ไม่ได้สนใจตาม ถึงเวลาผู้ปกครองก็มาด่าเราว่าเราเนี่ยไม่ทำหน้าที่อะไรนะรังแกเด็กนักเรียนแทนที่จะเด็กนักเรียนจะได้ไปเรียนหนังสือก็ไม่ได้ไปเรียนต่อเพราะว่ามาติดรมสไม่ยอมแก้ให้ ถ้าในมุมมองครูเราก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่หน้าที่เราที่เราต้องไปรับผิดชอบตรงนั้นเพราะเด็กมาติดเด็กก็ต้องมาติดต่อเราเพื่อไม่ใช่เรามาหน้าที่เราไปตาม อันนี้เรียกลักษณะของความไม่มีเมตตา เมตตาคืออะไรต้องปรารถนาดีกับเด็ก เราเรียนให้เด็กเราส่งเสียนักเรียนเราก็เรียกนะใช้สภาพวิทยาการในการเรียนการสอนเด็กนักเรียนเนี่ยเราสอนเพื่อให้เขาไปได้ดีเจริญเติบโตในการใช้ชีวิตและเราต้องเข้าใจในมุมของอะไรมุมความเป็นเด็ก เด็กวุฒิภาวะมันเท่ากับผู้ใหญ่ไหม ไม่เท่าหน้าที่เราคือสั่งสอนเขาให้มีวุฒิภาวะเท่ากับผู้ใหญ่ถูกต้องหรือไม่ ดังนั้นในการแก้รมสในปัจจุบันเขามีวุฒิภาวะในการที่จะเพียรพยายามในการทำไหม ไม่เราต้องเคี่ยวเข็นต้องอบรมบ่มนิสัยต้องดุด่าว่ากล่าวเพื่อให้เขาเนี่ยมาแก้พฤติกรรมตัวนี้เพื่อเขาจะได้เป็นผู้ใหญ่ในอนาคตที่ดีขึ้นนั่นคือหน้าที่ครูนั่นแหละเรียกว่าเมตตาคือปรารถนาดีกับเด็กให้เด็กได้ดีไม่ใช่ไปปรารถนาร้ายมึงไม่แก้ก็เรื่องของมึงติดไปมึงไม่ต้องไปเรียนต่อมหาลัยอันนี้อาการของคนที่เป็นครูเป็นอาจารย์ที่มีความเมตตาไหมไม่มีเมตตา เมื่อเรามีเมตตาปรารถนาดีกับลูกศิษย์ของเราเราจะตามมาด้วยกรุณา กรุณาคืออะไรช่วยเหลือลูกศิษย์ทุกรูปแบบทุกกรณี ไปตามเขาถึงบ้านเพื่อเขากลับมาแก้รมสนั่นคือคุณธรรมของคนเป็นครูคือกรุณาช่วยเหลือลูกศิษย์ทุกรูปแบบที่จะสามารถช่วยเหลือได้ ต้องช่วยเหลือทุกอย่าง เมื่อเรามีกรุณาคือช่วยเหลือเขาได้แล้วเนี่ยเราจะมีมุทิตา แม้เขาจะมีคุณงามความดีเพียงเล็กน้อยประสบความสำเร็จได้แม้เพียงเล็กน้อยแต่เขาดีขึ้นต้องสรรเสริญเยินยอเขา ต้องยินดีกับเขาอย่าตำหนิติติงอย่างเดียวจนไม่สรรเสริญเลยและอย่าสรรเสริญอย่างเดียวจนไม่ตำหนิติติงเลยต้องทำสองอย่างคู่กันไปคือติติงตามเวลาและสรรเสริญตามเวลา เนี่ยจะเรียกว่าวาจาชอบเหมาะสมต่อการที่เราเนี่ยจะเป็นครูเป็นอาจารย์อย่างยิ่งและตัวสุดท้ายเมื่อเราทำทุกอย่างอย่างเต็มที่แล้วเพียรพยายามในการทำสามอย่างนี้คือเมตตากรุณามุทิตาต่อไป แต่ให้มีใจอุเบกขาคือมีใจวางเฉยต่อเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ต้องเข้าไปว่าทำไมเด็กนักเรียนมันต้องเป็นอย่างนี้มึงไม่ควรเป็นแบบนี้ไม่ต้องเราทำหน้าที่ของเราอย่างเต็มที่เขาจะดีหรือไม่ดีเป็นเรื่องของเขาแต่หน้าที่เราเราต้องทำหน้าที่ให้สมบูรณ์บริบูรณ์ ด้วยพรหมวิหารสี่ตัวนี้ให้ได้นี่แหละมันจึงถามว่าสำคัญไหมในการรู้คำสอนมันต้องสำคัญเพราะคำสอนจะนำมาซึ่งการปฏิบัติอย่างถูกต้องในการใช้ชีวิตของเราให้ไม่เบียดเบียนเดือดร้อนทั้งตนเองและผู้อื่น